สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเจ้าไททันพัดนะครับสี่ประตูตัวสูงนะครับ มาชมครับผม รถเครื่องดีนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ภายในก็กระจกไฟฟ้านะครับสวยๆเลย ภายในสวยนะครับกระจกไฟฟ้า ใช้ได้ปกติครับ ทั้งหมดสี่บานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เลขไมล์สามแสนกว่านะครับ ใครหาใช้งานครับราคาเบา รถเป็นตัวสูงนะครับ สูงโรงงานเลยนะครับ ตัวสูงโรงงาน สีรอบคันนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไฟหน้าใส่ปิ๊งครับผม สีสวยครับ สีไม่ต้องหาที่ติครับผม สีสวยๆเลย เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีหกแปดนะครับผม ภาษีหกแปด ราคาเบาๆคันนี้ เอาไปหนึ่งแสนเก้าพันบาทพอครับ หนึ่งแสนเก้าพันบาทเท่านั้นนะผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สภาพก็บางมานี้เลยนะครับ สวยๆเลย ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ๆขอให้บอกครับ ขับไปสไลด์ไปได้หมดครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ